สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ดิวคะวันนี้ของดิวซีรีส์เรื่องอะไรเอ่ย
ก็เรื่องแรกนะครับก็คือเพราะเธอคือรักแรกก็เล่นกับน้องพีมครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือ Faceless Love นะครับรักไม่รู้หน้านะครับอืมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกคือเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะแล้วเรารับบทเป็นอะไร
อ่าเพราะรักไม่รู้หน้าผมรับบทเป็นชัดเจนครับก็ชัดเจนแล้วก็นางเอกก็คือส้มโอนะครับก็จะเป็นเคมีที่เหมือนจะเล่าเรื่องราวความเติบโตของความรักแล้วกันตั้งแต่สมัยเด็กอนุบาลเลยก็ว่าได้ มหาลัยจนกระทั่งทำงานซึ่งผมรู้สึกว่าเนี้ยมันจะเป็นเคมีที่งดงามเหมือนเราเติบโตไปด้วยกันแล้วก็ เคมีของตัวพระเอกนางเอกเนี่ยก็จะมีนางเอกจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมันก็ดอกไม้เลยครับส่วนพระเอกเนี่ยคือเก็บความรู้สึกซึ่งจะเก็บความรู้สึกแบบว่าเราอะต้องให้คนดูรู้นะแต่นางเอกไม่รู้มันจะต้องหาจังหวะหาเวลาที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่ารักเหมือนกันนี่นาแล้วอีกอย่างนึงก็คือเรื่องมิตรภาพของตั้งแต่มิตรภาพเพื่อนกลุ่มเดิมตั้งแต่เด็กจนถึงมหาลัยจนทำงานเป็นยังไงผมรู้สึกรู้สึกว่า น่าติดตามเพราะว่าใครอยากดูซีรีส์สบายๆรักสดใสหรือว่ามิตรภาพแล้วก็การเติบโตของความรักแนะนำเลยครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
เราจะมีหลายขั้นเอ่อหลายหลายวัยเติบโตเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ความน่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไรคะดิว
ความน่าสนใจอย่างแรกคือเราจะต้องทำกันบ้านว่า ถ้าความรักที่เรามีอ่ะ ตอนเด็กอ่ะเราแสดงออกยังไงโตมามหาลัยแสดงออกอย่างไรแล้วก็ทำงานแสดงออกอย่างไรซึ่งในรูปแบบของตัวพระเอกกับนางเอกอ่ะแสดงออกความรักไม่เหมือนกันนะนางเอกจะแสดงแสดงแสดงออกทั้งหมดเลยตลอดเวลาส่วนพระเอกเก็บเก็บเก็บเพื่อไม่ให้เขารู้อะไรประมาณนี้ครับก็ นี่แหละครับผมคิดว่าเป็นความน่าสนใจในเคมีเหมือนผมคิดว่าบวกกับลบอ่ะคนนึงบวกเหมือนลำโพงคนนึงติดลบคือไม่พูดเลย <laughs> มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ความน่ารักมันจะอยู่ตรงนี้ครับอืม
อย่างคนเล่นแบบอบอุ่นมาตลอด
อันนี้
อันนี้อบอุ่นประมาณไหนเลเวลไหน
อบอุ่นประมาณไหนเหรอผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่สถานการณ์เนาะคือว่าถ้าเราส่งมาปุ๊บ แล้วด้วยความที่บางทีอ่ะ เราไม่ได้บอกเขาว่าเราชอบแต่ว่าแบบ เรามีแอบยิ้มนิดนึงอ่ะมันอาจจะดูอบอุ่นด้วยเอ่อ situation ของมันก็ได้อะไรประมาณนี้ใช่ครับ
คือรับบทคนพูดน้อยอีกแล้วหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
รับบทคนพูดน้อยอีกแล้วหรือเปล่า
อีกแล้ว <laughs> ก็พูดน้อยอีกแล้วอืมแต่ว่าจะไม่ใช่คนที่เย็นชาขนาดนั้นผมว่าคือดูเหมือนเย็นชาแต่มีความกวนขึ้น อ่าก็จะมีความแกล้งแอบแกล้งแอบยิ้มอะไรประมาณนี้อุ้ย spoil เยอะแล้ว
ค่ะเรื่องเรื่องนี้ขั้นตอนถึงไหนแล้วคะเห็นว่าแบบโหแทบจะทำการบ้านมาอย่างหนักแล้ว
ขั้นตอนถึงไหนเหรอผมคิดว่าอย่างแรกก็คือขั้นตอนคือเราคิด character มาว่า เรารู้ background ของ character แล้วของทุก character นะแล้วก็คิดว่า ถ้าเราเจอคนแบบนางเอกในชีวิตจริงอะแสดงออกยังไง แล้วก็ยอมรับว่าเรื่อง character ของเรื่องเนี้ย ตรงกับตัวเราเหมือนกัน เพราะว่ามีความแบบ ผมคิดว่าถ้ามีคนมาแอบชอบเรามากๆอะ ฝ่ายที่โดนชอบมันก็จะถอยนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเราชอบเขากลับแสดงออกยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสามารถ relate กับตัวจริงได้แล้วสามารถว่าเอาเป็นความเป็นธรรมชาติได้ บวกกับเคมีการพูดมากของน้องพีมที่ไม่เคยเห็นเลย ตั้งแต่ เรื่องที่แล้วเรื่องนี้คือน้องพีมพูดมาแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ยตะโกนตะโกนโวยวายโวยวายอะไรเงี้ยครับอืม
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรนะคะดิว
Faceless Love นะครับก็รักไม่รู้หน้าครับ
อันนี้เรารับบทอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ ผมรับบทเป็นวีกิจเล่นกับพี่ก้าวพี่พีนะครับก็คือยากมากบทเรื่องนี้ก็ตัวพระเอกเนี่ยต้นเรื่องคือจะเป็นโรค prosopagnosia ก็คือโรคตาบอดใบหน้าเราจะไม่เห็นสีหน้าของคนตามตามตัว trailer เลยครับที่จะเป็นโล้นๆซึ่งโรคนี้มันมีจริงๆมีคนที่เป็นจริงๆก็คือ อ่ามีคนที่เป็นจริงๆแล้วกันแล้วก็ <laughs> คือความยากอยู่ที่เราจะรู้สึกยังไงว่าเรามองไม่เห็นเขาอะ แต่สมมติว่าพี่ยิ้ม พี่หน้าบึ้งพี่คิ้วขมวดเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยยิ่งกว่าแบบคนใส่แมสอีกถูกไหมครับแล้วคือความยากอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ได้ตั้งแต่เกิดแต่เกิดนะตั้งแต่เด็กก็มีเหตุผลอยู่ เราจะปฏิบัติตัวยังไงโดยที่เราทำธุรกิจมาจนเป็นประธานบริษัทเราต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับแต่บุคลิกของบุคลิกภาพของเรากับคนรอบตัวก็จะถูกเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เรามองเห็นซึ่งจุดเปลี่ยนก็คือจะเข้ามาตาที่พี่ก้าวก็คือตัวมิลิน มิลินก็จะเข้ามาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถมากมายแต่ความจำดีมาก ซึ่งเขาจะจำได้ทั้งหมดว่าคนเนี้ยอาจจะจำได้ว่าครั้งที่แล้วเขายิ้มให้คุณครั้งสุดท้ายนะแสดงว่าเขาชอบคุณนะครั้งนี้คุยกันต่อเขาดูปลื้มคุณนะคุณต้องทำตัวไงอะไรเงี้ยก็จะปรับให้ผมเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้มากขึ้น แล้วจนตอนหลังก็เราจะเห็นหรือไม่เห็นอันนี้ก็ค่อยมาลุ้นทีหลังแล้วก็อีกเคมีหนึ่งก็คือตัวของผมกับชานนท์ก็คือพี่พีทก็จะเป็นเหมือนคนละขั้ว อารมณ์ว่าผมว่ามองว่าอารมณ์วีกิจจะเป็นเหมือนหัวหน้าวงใช่ไหมแล้ว สมมุติว่าเป็นวงดนตรีก็จะเป็นหัวหน้าวงแล้วชานนท์ก็จะเป็นคนแต่งเพลงเราก็จะแบบทำงานกันแบบนี้ร่วมสร้างธุรกิจกันมาเรื่อยๆแล้วค่อยอาจจะมีดราม่าที่เราต้องมาหักกันตอนหลังเพราะเหตุใดก็ติดตามดูกันครับกันครับ
ยากมากเลย work เยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
เวิร์กช็อปเยอะไหมคะเรื่อง
เยอะเยอะมากคือตอนนี้เริ่มเวิร์กช็อปเป็นนิดนึงแล้วแต่ว่ายังไม่พอต้องมากกว่านี้เพราะรู้สึกว่ายากจริงๆบทเนี้ยแล้วอีกอย่าง <laughs> ผมประกบกับรุ่นใหญ่ด้วยไงมันตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยคือแบบถึงคือเขาแบบเต็มที่ตามทำได้ออกมาแบบโหที่มาตรฐานที่สูงมากๆคือเราต้องรีบ speed ตัวเองขึ้นมาให้มากกว่านี้เพราะแบบเออบางอย่างบางประสบการณ์หรือว่าเราความหลากหลายเราอยากจะยังไม่มีขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็
แต่กดดันถูกไหมกดดัน
กดดัน
เรื่องนี้รู้สึกบทจะยากมากเลยอะว่าฟังดูรู้สึกยากมากอะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบว่าจะต้องทำการบ้านเรื่องอะไรเป็นพิเ
ยาก อืม เรื่องเป็นพิเศษคือผมว่าศึกษาโรค prosopagnosia เนี่ยเป็นพิเศษเลย ต้องศึกษาว่าเขา รู้สึกยังไง แล้วเขาใช้ชีวิตได้ยังไงอะไรเงี้ย ปฏิบัติกับคนกับรอบตัวได้ยังไง อย่างแรกคือเราต้องเอา outer ข้างนอกคือมาช่วยก่อนว่าแบบว่า เราต้องรู้สึกประมาณนี้นะ อาจจะมีวิธีการคิดแบบใหม่ แล้วหลังจากนั้นค่อยปรับว่าเราจะทำยังไงที่เราไม่สนใจสีหน้าของคนรอบตัวได้ยังไง ตอนที่เล่นอะไรเงี้ย อันนี้คือจุดที่ยากที่สุดเลยครับ
และในบทของเรื่องแบบว่าความรักความอะไรพวกนี้อะคะสำหรับเรื่องนี้
ความรักความอะไรพวกนี้รู้สึกว่า คือผมว่าวันแรก เคมีโอเคเลยครับผมรู้สึกว่าเล่นได้เข้ากัน คือความรักมันจะมีความสบายตรงที่ว่า คืออย่างแรกมันตอบโจทย์อยู่แล้วว่าเราไม่รู้เขาเข้ามาช่วย การที่เขาเข้ามาช่วยเรา ทำให้เรารู้เราก็ต้องเฮ้ยรู้สึกชอบเขาแล้ว รู้สึกชอบในหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ตอนแรกอาจจะมีชอบไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ย ด้วยความที่เราเป็นบอสเนาะแล้วเขาก็จะเป็นเลขาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิมมิคที่ให้ดูก็คือเล่นเรื่องส่วนสูงถ้าเห็นใน trailer คือผมว่าอันนั้นมันจะส่งความน่ารักขึ้นไปอีก เช่น เราต้องก้ม ก้มแล้วก้มแล้วก้มแล้วก็ มันก็จะปวดหลังขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมัน มันต้องก้ม <laughs> เออครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นครับ
เรื่องนี้คือแบบเหมือนพลิก character ไปเยอะมาก
ความจริงพลิก character เยอะ
พลิก character ไป
จากตัวเองอย่างแรกคือ หุยอายุยี่สิบเจ็ด ผม ยี่สิบสองอ่ะ อย่างแรกคือเราต้องได้เป็น character ที่โตขึ้นมาก ๆ แต่ว่าด้วยความที่บทอาจจะเป็นเหมือน ซี อี โอ รุ่นใหม่ที่เราถ้าในมุมประธานบริษัทเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ แต่เราก็ต้องโตในมุมที่แบบเฮ้ยเราสร้างธุรกิจมาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เราต้องรู้สึกอย่างไรอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่ที่เราเชื่อใจอยู่คนเดียวในโลกเงี้ย จะต้องรู้สึกยังไงและ แล้วก็ character คือเราจะต้องเป็นคนที่มีความดูถูกคนนิดนึง และตัดสินคนจากภายนอกจริง ๆ ก็คือการแต่งตัวหรือว่าอะไรเพราะเรามองไม่เห็นใบหน้า ก็รู้สึกว่า อุกการบ้านเยอะเลยอะ
สองเรื่องนี้คือเราจะได้ดูเรื่องไหนก่อนคะดิว อันนี้รู้หรือยังเอ่ย
เรื่องไหนก่อน
รู้แล้วแต่มันไม่ไม่ชัวร์สิ ไอ้มันกลัวก็ ฝากติดตามแล้วกันครับ อืม ไม่รู้อ่ะ
ไอะอย่างดิวเห็นดูเหมือนมีบุคลิกท่าทางที่เปลี่ยนไปหมายถึงว่าบุคลิกในเรื่องที่คุณบอกว่าคุณต้องโตขึ้น
ใช่ครับ ฝึก ความจริง ไปดูมาเยอะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เราเข้าไป เออลองสังเกตผู้บริหารนะ หรือว่าสังเกตพี่ถาดี
ค่ะ
ล้อเล่น
ได้ได้
ใช่ค่ะได้
อ้าวจริงเหรอ
ค่ะได้
เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับ อ๋อความจริงไปดูมาเยอะแล้วแล้วมันมีแบบว่าหลายอย่างต้องเพิ่มว่า ความจริงก็มีการเรียนบุคลิกจากเรื่องที่แล้วมาเนาะอย่างหัวใจรักสี่ดวงดาวอะไรเงี้ยแต่แบบ บุคลิกที่โตขึ้นเราต้องทำไง มั่นใจมาก แล้วก็แบบ มีความแบบเราเหนืออะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องแบบ อืมเราก็ต้องดูบุคลิกตรงนั้นว่าเราจะทำยังไงและยังดูโอเคอยู่เออยังดูแบบดูดีดูน่าสนใจ หรือว่าทำไงให้คนดูรู้สึกเอ้ยเริ่มหมั่นไส้ในตัวเราอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการดู reference เยอะเหมือนกันแล้วความจริงฝึกที่บ้านนะ แบบ สมมุติว่าแบบจะนั่งดูอะไรจะนั่งก็ต้องแบบ ก็ลองฝึกเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่า จะพยายามไม่ติดออกมาข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ก็ติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
เนาะ ก็ครับอืม
มันต้องมีท่าติดกระดุมด้วยคุณต้องติดกระดุมเสื้อเชิ้ตสูท
ติดกระดุมเหรอครับ
อ่าผู้บริหารไงคุณ
ผมว่าตัวนี้อาจจะไม่ติดกระดุมมันจะสะบัดแบบอะไรประมาณนี้
ทีนี้ซีรีส์ได้ดูแน่ๆ แต่ปีหน้าเราจะได้มีฟังเสียงของดิวไหมคะ
มีอะไรนะฮะ
ได้ฟังเสียงเพลงจากดิวไหมปีหน้า
ตอนนี้ยังไม่แน่แต่ได้แน่นอนครับ ผมพูดแล้วนะมันต้องต้องมีแล้วนะใช่ไหม
record เวลา
เออต้องมีต้องมีความจริง ต้องมีอ่ะชอบร้องเพลงเหมือนกันอืม
มันถามถึงอันนี้นิดนึงเมื่อกี้นานี้บอกว่าทัวร์ Shining Star Tour สนุกมากของเรายังไงบ้าง
ครับ สนุกสนุกมากคืออย่างแรกคือที่เราปลื้มคือ ด้วยความที่เราเจอต่างชาติคนต่างชาตินะครับ เขาร้องเพลงเราได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบเราให้เขาร้องแล้วคือเขาจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเรื่องเกี่ยวกับการมาชมคอนเสิร์ตคนทัวร์ fan meet บางประเทศก็จะเป็นแบบ หลากหลายวิธีที่มันเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ยวิธีการต้อนรับวิธีการน่ารักบางประเทศคือลุกขึ้นมาเต้นตลอดเวลาเลย โดยที่ ก็ คือเหมือนเขาสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วเราอะสนุกมากเหมือนกัน คือรู้สึกชอบแล้วก็ เหมือนได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเหมือนกันนะ อย่างแรกคือเราก็ได้รับการต้อนรับเรื่องอาหาร เรื่องวัฒนธรรมเขาเรื่องเจอแฟนคลับแต่ละประเทศศึกษาภาษา แล้วก็เขาชอบแนวไหนอะไรอะไรเงี้ยก็จะเป็นลูกเล่นที่เขาชอบ แต่ส่วนมากคือเขาก็ชอบในความเป็นตัวเรานั่นแหละอืม
ทำกันบ้านเยอะสิแต่ละประเทศ
การบ้านเยอะ มี คือด้วยความที่ประเทศที่ผ่านมา เราอาจจะผมว่ามีเพลงไม่ได้เยอะ
อ่าค่ะ
มันก็เลยแบบ <laughs> อาจจะต้องมีเปลี่ยนบ้าง เช่นแบบ อ่ะท่อนนี้ยังไง วิธี perform ยังไง ภาษาอังกฤษเป็นแบบไหน ซึ่งตอนนี้เพลงมันหรือว่ามีเพลงเดียวเนาะแล้วเพลงรวม น่าต้องมีเพลงเพิ่มใช่ไหมครับเนาะ ขอนะเอออยากมีเพลงเพิ่มเหมือนกัน
ได้ครับเอ๊ะค่ะ
ฝากเนาะฝากค่ะฝากผลงานของเราให้แฟนๆติดตามค่ะดิว
อ่าครับก็ฝากซีรีส์ของผมในปีหน้าด้วยนะครับ ก็คือเพราะเธอคือรักแรกนะครับ แล้วก็ Faceless Love รักไม่รู้หน้านะครับ แล้วก็อย่าลืม Home School ประกาศไปปีที่แล้วแล้ว on ปีหน้าน่าจะต้นปีแน่นอนครับ Home School ยังไงฝากทั้ง สาม เรื่องปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ รับรองว่าจะทำให้ทุกคนดูแล้วรู้สึกมีความสุข แล้วก็สนุกไปกับมันสัญญาเลยครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะรักกันครับ ขอบคุณนะครับ
ได้เย
อืม
่